ชิมดูสิครับ
สองจาน
นี่ครับผ้า
ข้าวหมูใส่
ผ้าหมูครับ
บักลิ้นไม้
ใส่หมากลิ้นไม้ครับหมากลิ้นฟ้าครับ
ขอกินฟ้าครับ
ชิมเลย ผสม
ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ บีบมะนาวลงไปครับ
มะนาวลงไป คนครับ
แล้วก็คนก่อน
เยี่ยมเยี่ยมที่สุด
ใส่รส
ครับก็ได้ว่า พริกมันรักจ้าแต่พริกละ รักกินอยู่
เราก็ใส่
หอมลงไป
หัวหอมครับ หอมต้นหอมผักชี ใส่ลงไปครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ
อ่า
หนึ่งจาน
ทางเนื้ออ่อนอีกจังเนื้อหมูน่ะ
เนื้อหมูตัวละสามพันหนึ่งเนาะก็ต้องพอดี
อ่อน
สองจาน
อ่อน
วางวาง
อ่าก็ก็ตักเอาใหม่
ครับผมสามจานครับเหลือๆครับ